วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม ฝูงขาของเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นังพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังกาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนปกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมคีสกาพระสัพพยุตยาถวยคุ้มค่าจังพ้องใสเพียงพอมาห้อมใสมโนไม่น้อมขาบ วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิพพานขอสัพพญานพระเป็นจังหวาทชัดทัชัยยาไสซองให้มงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสันยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังยิ่งไม้ขอบถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงคำอลืนอยู่วางทางพระนิพพานแห่งสัพพยุตตยานอันคุ้มค่ามาดหมายมโนไม่จังน้อมขาบ ลง ว่าสาธุเถิด